ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้าขอบน้อมพระสงฆ์
หันยังพุทธัง
อาภิโภ ชยามา ปาเลนิพุโต เป อันเป็นปานา ของคนยากทั้งหลาย
ดาบางกิเลสบางทุกเส้นจาง ตาจา
ทั้งหลาย ทำความนอบน้อมอันเป็นส่วน
โอ้หน้ามาอีกคนนึงไม่แห้ง หน้ามาช่วยอีกคน
ความตามเรา
หนูเลือกเอาเลยลูก เอาเอาเทียนเอาเทียนคู่หนึ่งเหรอคะ
ผ่องแผ้วบริสุทธิ์ ทั้งสามอย่างนี้ ดูเหมือนจะ ง่ายนะถ้าท่องได้แล้วก็ ง่ายนี่แหละ แต่ถ้าเอาจริงๆยากว่าเมื่อมีกามราคะเกิดขึ้น ก็ต้องหักอกหักใจห้ามใจของตนเองให้ได้ ตามรู้ตามสติของตนเอง
Yeah, I have been Vientiane many times in Isan, in Rayong, but this I never see so many people as I see here tonight. Uh, usually it's very organized and just so many people, it's unbelievable. Yeah, ครับผม
เขาไปเวียนเทียนมาหลาย ๆ ที่เขาไม่เคยเห็นที่ไหนที่ว่ามีผู้คนเยอะเหมือนที่นี่ เขาไปทุกที่ทางอีสานเขาก็ไป เขาบอกว่าที่นี่คนเยอะที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมา
ที่วัดโขดหินนี่
ใช่ค่ะที่วัดโขดหินแห่งนี้ค่ะ
ปลอดภัยจากสัพพะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงพร้อมเพรียงกัน
ที่พระภิกษุสงฆ์ก็ได้บรรยายธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ธัมมังอาภิปูชยาพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ยังพันเตวิสุวิสุงรัตนัทายะทา ปฏิปฏิพุทธา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สำหรับผู้ที่สมาทานศีลแปดนะครับ สมาทานนะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เวทิตาโพ วิโย นิติสวะ โตภะคะวะตาธัมโมสันติ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมานิโก ปัจจ ทังเวทิตัพโพ วิญญู อิติสวะขาโตภะคะวะ
ใครที่เสร็จแล้วก็ นั่ง หาที่นะหามาประชุมกันโดยนัดหมาย ที่นี่นะ
ไปเลย ไปสิ เปิดไปเลย ดึงขึ้นเลยอ่ะดึงสีเขียวขึ้นเลย
สา พุทโธ ภะคะวะ ติ